สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาทำการรีวิวเกม The Scape นะครับซึ่งเป็นเกมแนว Web3 ที่อยู่ภายใต้ Ecosystem ของทาง Freedom World นะก็ เดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับให้เข้าใจกันด้วยนะก็เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่า The Scape เนี่ยคืออะไรนะก็ The Scape เนี่ยคือมันจะเป็นเกมที่เป็นการผสมผสานกันนะครับระหว่างการ์ดเกมแล้วก็ในเรื่องของ Location Base ด้วยนะครับLocation Base ถ้าคนที่เล่นเกม Pokemon Go เนี่ยน่าจะคุ้นๆนะเพราะว่ามันมีเรื่องของ map เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะฮะโดยที่วิธีการเล่นง่ายๆเลยครับเพียงแค่ว่าเราเอาชนะมอนสเตอร์ที่มันอยู่ในเกมเนี่ยไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมแต้ม XP นะแล้วก็จะได้ถึงไอตัว FDS หรือว่า Freedom Shard ด้วยนะซึ่งเราสามารถที่จะนำเอาไปแลกของรางวัลต่างๆได้ทั้งที่อยู่ภายในระบบนิเวศของ Freedom World นะแล้วก็กับพาร์ทเนอร์ภายนอกนะครับ วิธีที่เราจะสามารถเข้าไปในเล่นเกมได้นะครับจะต้องเล่นเกมผ่านทางแอปพลิเคชันของ Freedom World นะครับทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เนี่ยโดยที่คนที่มีแอปพลิเคชันแล้วก็มี Account อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับเพียงแค่ว่านะครับเลือกไปที่ Community ของ The Scape นะก็พิมพ์คำว่า The Scape ได้เลยนะแล้วก็เข้าไปนะเข้าไปที่กด Play นั่นนะครับก็สามารถที่จะเริ่มเล่นเกมได้เลยนะครับแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้สมัคร ทางแอป Freedom World หรือว่ายังไม่โหลดแอปเนี่ยครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใหม่ได้ผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วกันนะก็ใครที่สนใจจะเล่นนะครับก็เดี๋ยวใน หลังจากได้ไปนะครับผมจะสาธิตการเล่นเกม The Scape ให้ดูนะครับว่ามันมีวิธีการเล่นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นเกม The Scape กันเลยนะครับก็ไปที่ Community ของทาง The Scape ในแอป Freedom World นะแล้วก็กดปุ่ม Play ได้เลยนะครับนี่ก็เข้าสู่หน้าจอนะก็เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น Location Base นะโดยที่เราสามารถที่จะเลือกต่อสู้กับ Monster ได้นะก็มีอยู่ด้วยกันตอนนี้มี3แบบนะฮะอนาคตก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่แต่ละเมนูกันก่อนเลยจะเข้าไปเริ่มต่อสู้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น mission นะฮะที่เราจะต้องมีการทำ mission นะครับเพื่อที่จะได้แต้มXP แล้วก็ FDS เพิ่มเติมนะอันนี้ก็จะเป็น mission ที่ผมทำไปแล้วนะฮะก็สามารถที่จะเก็บสะสม ไอเทมที่มันเป็นรูปแบบของ NFT ได้นะฮะแล้วก็ได้ตัว Freedom Shard แล้วก็ XP มาด้วยนะครับตอนนี้ ผมมีภารกิจต่อไปนะครับที่จะต้อง ทำการเอาชนะ monster นะครับต้องตีมอนให้ได้เนี่ย ครบ75ตัวนะฮะถึงจะสามารถผ่าน Complete ใน mission ที่2นี้นะครับก็อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นเป้าหมายครับที่เราเข้ามาเล่นเกมนะเพื่อที่จะเก็บค่า XP นะครับแล้วก็เข้าไป รับตัว FDF เพิ่มเติมนั่นเองนะเดี๋ยวจะดูครับว่าจะเปิดให้ดูครับว่าเราสามารถไปแลกเป็นของรางวัลอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็น mission นะฮะแล้วก็ไปก็เข้าไปดูตรงนี้ครับตรง Inventory เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อตัว skin หรือว่า Avatar skin หรือว่าที่ว่าเป็น ภาพตัวแทนของเราได้นะครับ โดยที่จะสามารถจะต้องใช้ตัว FDS นะครับเข้าไปแลกไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็มีการเก็บสะสมไอเทมเพิ่มเติมแล้วก็เป็นหมวกนะฮะที่มันก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งนั่นแหละครับในการเล่นเกม แล้วก็ตอนนี้มีถุงมือมาเพิ่มแล้วนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ไปชนะพวกมอนสเตอร์เนี่ยได้มากขึ้นนะตรงนี้ก็ต้องมีเล่นเกมไปเรื่อยนะครับ เพื่อจะเก็บสะสมตัว ชุดเกราะเหล่านี้นะครับ เป็นไอเทมที่เป็น NFT เพิ่มเติมนะครับ นะ ต่อไปเรามาดูนี่เป็นชุดการ์ดนะครับ เป็นชุดการ์ดก็เดี๋ยวผมขออธิบายแบบนี้แล้วกันเนี่ยในชุดการ์ดเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ 3 แบบนะครับ มี 3 แบบก็ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวดาบนะครับ เป็นตัวดาบสีแดงเนี่ย อันนี้คือพลังต่อสู้นะครับ ก็คือเราสามารถจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้เนี่ย ก็จะดูที่ค่าพลังนะครับของตัวที่เป็นดาบสีแดงอันนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับค่าพลังตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปโล่สีน้ำเงินเนี่ย ตรงนี้จะเป็นพลังป้องกันนะ ถ้าเกิดเรามีการเลือกการ์ดตัวนี้เนี่ย มันจะเพิ่มพลังป้องกันให้เราเนี่ย เท่ากับตัวเลขจำนวนที่ปรากฏอยู่ในการ์ดนะครับ แต่ถ้าเป็นนี่ครับ เป็นหัวใจสีเขียวตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะ ถ้าเกิดตัว HP หรือว่า ตัว Life ของเราเนี่ยมันลดน้อยลงครับ เราก็ต้องใช้การ์ดในการเพิ่มพลังชีวิตนะครับ เพื่อที่จะสามารถที่จะสู้ต่อไปได้นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดการ์ดของเรานะครับ ที่เราจะเอาไว้เนี่ยไปสู้กับมอนสเตอร์ที่อยู่ในเกมนะครับ ก็ถ้าเกิดเรามีการพัฒนาไปเรื่อยๆมีค่า XP เนี่ยมันมากขึ้นเนี่ย ชุดการ์ดมันก็จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะครับ อันนี้ชุดการ์ดนะครับ อันนี้เป็นรางวัลนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามีตัว FDS เนี่ยเราสามารถที่จะไปเปิด Mystery Box ได้แล้วก็อันนี้เราจะสามารถที่จะเลือก เป็นการสุ่มนะครับ ไม่ใช่เลือกนะครับ ได้ตัว Avatar Skin นะ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นตัว Avatar ที่เราเอาไปใช้เล่นในเกมนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีการเก็บตัว FDF ได้เรื่อยๆเนี่ย เราก็จะมาแลกของรางวัลได้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกของชำร่วยต่างๆนะครับ ในเครือของ Freedom นะครับ ตรงนี้นะครับ ยาดมของ Freedom นี่บอกเลยว่าน่าใช้มากนะครับ ก็สามารถไปแลกได้นะแล้วก็มีพวกเสื้อยืดอะไรพวกนี้นะครับ นี่จะเป็นของชำร่วยที่อยู่ใน Ecosystem ของ Freedom นะครับ มีบัตร Starbucks ด้วยนะครับ มีบัตรเกม PlayStation 5 มีร่มนะฮะ แล้วก็มีAirbnb Gift นะฮะบัตรดู Netflix นะครับ มีชุดอาบน้ำด้วยนะฮะ มีแล้วก็มี Ledger นะที่เป็น Hardware Wallet นะฮะ อันนี้เริ่มจะเป็นรางวัลที่ Advance ขึ้นเรื่อยๆนะ มีเนี่ยอะไร Google Home Google Home อันนี้ก็เป็นพวกสั่งงาน IoT อะไรพวกนี้นะครับ เครื่องทำกาแฟ Nespresso นะครับ มีหูฟัง Marshall นะครับ ลำโพง Marshall แล้วก็มี AirPods รุ่น 3 นะครับ Nintendo Switch นะครับ มีกล้อง GoPro PlayStation 5 นะครับ มีสกูตเตอร์นะครับ อุปกรณ์ Dyson นะครับ ทีวี Samsung กระเป๋าเลื่อนนะครับ มี MacBook Air iPhone 16 นะฮะก็ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นรางวัลที่เราสามารถจะเก็บพวก FDS เนี่ยนะครับ เอามาแลกได้นะ ก็มีวิธีการจะไปตามล่า FDS อยู่หลายหลายวิธีนะครับ ก็ติดตามข้อมูลได้นะครับในคลิปที่เกี่ยวข้องกับFreedom Shards นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยจะมีมอนสเตอร์อยู่ 3 แบบนะครับ ก็จะมีเจ้า Shard Gobbler นะครับ Bebop แล้วก็มี Scape Harpy นะฮะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ยังมีเลเวลไม่เยอะนะครับผมแนะนำนะครับว่าไปเล่นไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนครับ เจ้าตัว Shard Grabber นะฮะก็จะเป็นน้องที่มีเขานะครับ จำผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่มีชื่อว่านะครับ มีเขาสามเขาไหนว่า ถูกแล้วนะครับตัว Shard Gobbler นะครับจะเป็นน้องที่มีเขาสองเขานะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ก็จิ้มไปที่น้องเลยครับนะฮะก็จะบอกนี่ครับ Shard Gobbler level 1นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถชนะได้เนี่ยเราก็จะอาจจะได้ตัวเป็นค่า XP หรือว่าเป็นคะแนนพลังชีวิตอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเราจะเลือกต่อสู้ไปที่ Engage ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะก็เข้าสู่ฉากการต่อสู้นะครับ ตรงนี้นะครับ Good luck นะฮะโอเค อันนี้จะเป็น turn based นะครับไม่ต้องรีบเร็วเล่นเร็วก็ได้นะครับ มันเป็น turn based อยู่แล้วนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราจะเลือกต่อสู้นะฮะแล้วก็หยิบไปที่การ์ดตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นระเบิดเนาะนะครับพลังโจมตี4นะ ผมก็ถ้าจะต่อสู้นะ ผมก็ทำการปัดขึ้นด้านบนนะครับ ผมก็อันนี้จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับต่อสู้ศัตรูนะฮะแล้วก็ตัวม่อนเนี่ยนี่เขาโจมตีผมกลับมาแล้วนะครับ คราวนี้มันจะมีเคล็ดลับนะครับ ในการที่จะผสมการ์ดด้วยนะ ก็ถ้าผมจะต่อสู้กลับนะครับ ผมก็เลือกการ์ดที่มันมีพลังต่อสู้นะสมมติการ์ดนี้เนาะนะครับ แล้วก็ผมลงมาปัดลงมาข้างล่างนี่ครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้จะเกิดตรงที่สายฟ้าด้านล่างตรงนี้ครับ อันนี้คือจะเกิดการผสมการ์ดให้มันมีมันจะกลายเป็นการ์ดที่มีพลังต่อสู้เพิ่มมากขึ้นนะ ตอนนี้ การ์ดนี้ผมก็ได้พลังต่อสู้ 9 มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ต่อสู้มันยังไม่ถึง 9 เลย ผมก็โจมตีไปอย่างนี้นะครับ ลงมาแล้วนะก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะพลังในการป้องกันนะครับ ผมก็เลือกการ์ดนี้นะ ก็เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นโล่สีน้ำเงินนะ ผมก็เลือกจากผสมการ์ดนะครับ เพื่อให้เกิดการ์ดใหม่นะครับ ที่มันมีพลังต่อสู้มากขึ้นพลังในการป้องกันมากขึ้นนะครับ เป็น 18 นะผมก็ลองมาใช้นะครับ กดผิด ดูอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นการ์ดที่มีพลังต่อสู้นะครับ แล้วก็มีทั้งสีหัวใจสีเขียวด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเนี่ยพลังชีวิตมันลดลงนะผมก็ใช้การ์ดนี้ปัดขึ้น นะก็ทำลาย ก็จะสร้างความเสียหายกับศัตรูนะครับ ผมลองอันนี้ดูอีกทีนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผสมการ์ดนะครับ ต่อสู้นะผมก็จะได้การ์ดใหม่นี้ แล้วก็ปัดไปแบบนี้ โอเค ผมก็ชนะแล้วนะครับ คราวนี้ ตัวพลังชีวิตเราเนี่ยครับ มันจะบวกเพิ่มนะครับ ทีละ 5 HP เนี่ยทุกๆนาทีนะก็คือถ้าเกิดว่าเรา คะแนนชีวิตเราพลังชีวิตเราเนี่ยเสียหายเยอะนะแล้วก็ต้องพักเกมสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็รอให้พลังชีวิตมันเพิ่มขึ้นนะตรงนี้เนี่ย reward นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ได้ 10 XP มานะครับ กด continue นะ อันนี้ก็สามารถที่จะไปเลือกพักก่อนหรือว่าจะไปต่อสู้ได้เลยนะครับ คราวนี้ จุดประสงค์ในการเล่นเกมเนี่ยเพื่อเราจะสะสมตัว XP นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมนะครับที่ มีการแข่งขันเก็บค่า XP ภายในเกมนี้ด้วยนะครับ ก็ระยะเวลาเนี่ยจะสิ้นสุดนะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้นะสามารถที่จะไปแลกรางวัลได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ครับก็เป็นกิจกรรมนะครับในการเปิดตัวเกม The Scape อันนี้นะก็เป็น Grand Launch Tournament นะครับ โดยที่คนที่ได้รับค่า XP สูงสุดนะครับ 5 อันดับแรกเนี่ยก็จะได้รางวัลนะอันดับ1เนี่ยก็คือได้รางวัลเป็น iPhone 16 256 กิกะไบต์นะอันดับ 2 ได้เป็นคีย์บอร์ด Razer Huntsman เวอร์ชัน3นะฮะแล้วก็ที่ 3 เนี่ยได้ AirPods เวอร์ชัน4นะฮะที่ 4 เนี่ยได้ Xiaomi Smart Band นะแล้วก็ที่ 5 เนี่ยได้ speaker ของ JBL นะแล้วก็อันดับ 6 ถึง 100 เนี่ยก็จะได้รับตัวโทเค็น FDM นะฮะก็มูลค่าเนี่ยก็จะลดหลั่นกันไปนะโดยที่อันดับ 6 ถึง 10 เนี่ยก็จะได้ FDM Token เนี่ยครับมูลค่า 80 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดเป็นอันดับ 76 ถึง 100 ก็ได้คนละ 5 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่คนที่เข้ามาทดลองเล่นเกมนะ ก็สำหรับเกม The Scape เนี่ยฟีเจอร์ในช่วงแรกนะครับก็จะมีประมาณไปล่ามอนสเตอร์ประมาณเท่านี้ครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยครับทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆเข้าไปนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเกมนี้ก็จะมีการนำมาใช้ในธุรกิจได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เกมที่เอาไปเล่นเอาความสนุกหรือว่า ได้ตัว FDS อย่างเดียวนะสามารถที่จะนำมาใช้ในธุรกิจได้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่า ในเกม The Scape เนี่ยมันจะมีพัฒนาการอะไรใหม่ๆนะสำหรับวิธีการเล่นก็ง่าย ก็ง่ายมากเลยครับ ก็ง่ายมากเลยครับ ก็สามารถที่จะ ไปเล่นได้ตามแนวทางที่ผมให้ไว้เมื่อกี้แล้วกันนะครับ ก็นี่ก็ ใครที่อยากจะเล่นเกม The Scape นะครับ ก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดลิงก์ได้นะครับ ตามตัวลิงก์ที่ผมจะแนบไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมก็สำหรับเนื้อหาคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับรายการ Web3 Talk นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ แล้วจะมีการอัปเดตเรื่องราวในวงการ Web3 ให้ ติดตามกันนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Ricco ด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเนื้อหาในคอนเทนต์นี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ